เทศบาลนครเชียงรายร่วมกับวัดมิ่งเมืองขอเชิญทุกท่านร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเป็งปุ๊ดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เชิญร่วมพิธีอัญเชิญพระอุปคุตอันศักดิ์สิทธิ์และชมขบวนแห่เครื่องกราบไหว้บูชาสักการะอย่างยิ่งใหญ่ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคมนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีอาราธนาอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากลำน้ำกกเวลา สิบสี่นาฬิกาเคลื่อนขบวนอัญเชิญพระอุปคุตจากสะพานแม่ฟ้าหลวงไปยังวัดมิ่งเมืองเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีฟังการแสดงปาฐกถาธรรมจากพระเถระและเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ณบริเวณสี่แยกสะพานดำไปถึงสี่แยกประตูสรีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต